อือ เราไปช่วยเธอ อือ แจ็คแมว
ซีอะไรแครี่เป็นพุทแบก
แครี่เป็นแพนด้าไม่ใช่บูทแบ็ก
เออโอเคเลย
แพนด้าเป็น carry นะไม่ใช่ตัวอะไรนะ
ลาโตกาฮีปาตี
ไปวางแทรปก่อน
เขาคุณธรรม
ฮีโร่ฮีโร่มาเร็ว
มีเซต item แนะนำไหมคะชิ้นแรกควรออกอะไรอ่ะ
ดีมาน่า
โอเคริมานาทำอยู่แล้ว <laughs> อันนี้ หมายถึงแบบเอ้ยอะไรเงี้ย
ออกลูกแก้ว
ค่ะ ฉันต้องใส่รองเท้า
ออกลูกแก้วแล้วก็ออกอันนี้กับอันนี้ มันได้อินด้วยแล้วก็ถึก
อาร์เมอร์เมดแล้วก็
มันอยู่ใกล้กันเลย
อาร์เมอร์เมดเราหาไม่เจอ
เอามา เฮ้ย อ้าวไม่เอาวินวอล์กด้วยเจ็บกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านไป มันวิ่งไวจังวะ อ๋อเอาไปตัดขามันเฉยๆเหรอ
เดินเหยียบว่าอะลดเลือดลดเลย
เป็นเฮียอะไรมั้งเปล่า
โอ้สเกลตัวเดียวด้วยโดนใบเนาะงัดมาตันใบต่อโอ้ตาย
อืม
เออ
<laughs> งัดปุ๊บก็ใบได้เลยนะ ตอนมันลอยอยู่อะ
ได้ขอเวล2ก่อน
เอาสิ
เฮ้ยมันไม่เหยียบอะอุบาท เออ
เฮ้ยแอกมาแอกมา
ระวังมัน ดูดว้ายระวังเขาดูดฉันโดนดูด
โอ้ย
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีเตะ เวล2เองต้องเวล4อะ
ปางตายลิติลิจิเนีย กูไปละ
ฟาร์มลำบากอะนะ
กระดีกระดีกระดีดีกระดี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 
แต่สเกลยืนยากไม่ได้ตังค์แน่นอน
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้ว
อุ้ยเฮีย
โอ้แรงว่ะโอ้ยโดนอะไรอะ
แรง โดนคลิปตี
แม่งนึกว่าคีปแอลแรงชิบหาย
เฮ้ยแอลแรงกว่านี้ กูงงกระปุ่ม
คือแอคมันอยู่ในป่าแล้วมันก็แบบว่า จกไม่นั่นตลอดเลย
เออเออเออ
มี double damage ด้วยติดแป๊บ
แหม
มันจะซูมมาดิสเกลว่าลองมาซูมนะ เฮ้ยได้ปะได้ปะ
เออ
<laughs> อ่าโดนใบไปดีน้อง <laughs> เผยตัวตนปุ๊บโดนทันที
เฮ้ย มันอยู่เนี่ย อยากได้ว่ะ ดูนะเห็นปะ เนี่ยเห็นปะเป็นฝูง
คือมันไม่มีวอร์ดอะมันไม่มีวอร์ดเอาไว้ปักไว้ดูอะ
มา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 
ดีจีเนียอยู่นะ
ลำบากอะ
น่าจะอยู่กองเนี้ย
ก็โดนไปดิน้อง
โอ้โหอันตี้
เออ
<laughs>
เนี่ยเป็นกองเลยเห็นปะ
มันอ้อมหลังระวัง engineer มาบน
แรงว่ะไม่ได้ไม่ได้ ไม่มีวอร์ดอยู่ตรงเนี้ยแก้ไหม
แก้ดิ เอเปกมา ไปไปไปถอยก่อนแรง
โอ้ย
โอ้โหแรงเกินไอ้เหี้ยเอเปก
มะนาวหมดอุบาท
มันรวยจังล่ะ
เออ เออเออซาโตกะเร็วเร็ว เออเฮราตา
ดีมากดีมาก
เลิศมากใบเลิศมาก
มานาหมด มานามานาขีแตกเนี่ย
เออ
ป้อมยิงไม่เข้าเลยเว้ยทำไมวะ
ไม่รู้
ถ้าเป็นแอลนี่ตายแล้ววะขนาดเนี้ย
ตายดิสองทีก็ตายแล้ว ป้อมแอลอะ ยิงแรงชิบหาย
เออ ป้อมเกมนี้แม่งได้ง่ายชิบหายเลยว่ะเออดีดีดี
บอกแล้ว ยิ่งมีคลิปเข้าไปนะแล้วเราไม่ได้ตีธรรมดานะป้อมก็ไม่ยิงเรา ยืนใช้ไปเถอะ skill อะ
เดี๋ยวพี่ช่วยเอาเลยเอาเลยเล่นเลยเล่นเลย
โอ้โห
อืมตายซะไอ้เหี้ย
เลิศมาก
ปังมาก
ในที่สุด
ปังมากพี่นัท
สาม สอง
อะไรวะ
เฮ้ยมันรู้บอร์ด
นี่ไง
ได้ต้องรอขัดแอคอะ
ช่วยด้วย เออใบให้แล้ว
โอ้ยอีห่า
โอ้ยมานาหมด สเกลอยู่ไหนมันซูมใครอะ
รุมเขาเนี่ย
ได้ยิน อ๋อ พวกมันอยู่แถวนี้เนี่ยเลยลบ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  ไม่ใครก็ใครสักคนต้องตาย
เฮ้ยโดนเหี้ยอะไรวะ
นี่เหรอ สเกลสเกลสเกล บอกแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนใบ โอ้โหยัดเข้
เออ บอกแล้ว ต้องโดนสเกลดักแน่
ไงล่ะบอกแล้วว่าหัดเล่นมาแล้ว
เออเลิศเลิศเลิศ
แต่ไม่ค่อยใช้ท่าสองท่าสองมันเอาไปทำอะไรนะ
วิ่งไวไงกดแล้ววิ่งไวแล้วก็ลดมานาตัวเองทำ
วิ่งไว
damage รอบๆ
ทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นอะ
ฟาร์มมันฟาร์มมันฟาร์ม
เฮ้ยเอาได้เอาได้
เอาเลยเอาเลยเข้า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  อู้เยอะจังแต่ก็เข้าเถอะ เอาเอาเอา เอาบอกให้เอาอีเนี้ยเอาเออ
ตุกได้เฮี้ยมากเลยเฮี้ย
เออ โถ
ตายหมด
แค้นกูแหละ ลุมกูขนาดนี้นะแค้นกูแหละ เฮราตา
หนีปตี
อุ๊ยอุ๊ย ว้ายลีเจเลียมา โอ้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 เย่เบเบ้ อ้า โดนเคาะหัวตายเลย หรือจริงๆฉันต้องออกรองเท้ารีมานา รีมานารีเฮ้ยเฮ้ยมีตัวมีตัว อะไรมึง เอาดิ
เออบวกกันอีกแล้วเหรอ
เออ
ไม่ทันแล้วโอ้ย
ถอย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 สาม
กำลังไปช่วยวิ่งมาเร็ว ยีดมันไหววะ สวยสวยสวย
ได้ไหมได้ไหม เราไปช่วยเธอ เออ
วอร์ดตะเต้า
โอ้ย
มันกดอัตโนมัติได้นี่แล้วทำไมฉันไม่กดวะ skill หนึ่ง
ทำไมฉันรู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ป้อมเลยเนาะ
แล้วฉันจะ
<laughs> ฉันก็ไม่ยอมดันป้อมสักพักคือบวกแล้วบวกแล้ว
เออสักพักแพ้ เออเออยิงยิงจิ้ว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 ระวังสเกลขโมยนะ ไม่มีวอร์ด อ่าได้ได้ โอ้กูโดนสะท้อน โอ้ย อือ เออ ไอ้ยตีปะอ้าย
เฮ้ยเฮียมันเตะกูไอสัตว์
<laughs> โดนขโมย skill เตะอ่ะ ว้ายกูโดนกู อีควายติดหมอยกูติมึงอะ
โอ้โหกูขอก็ไม่ได้ไม่เงยหมั่นไส้มันว่ะ
ขอโทษค่ะ <laughs> ขอโทษค่ะ
เหี้ย
โอ้ยโอ้ย นกกูทำไมดูโฉบแรงนกกูลาดทุกทีเลยเนี่ย ขอนะดีเจนนะ ท่านี้ไม่มีพวกมันจ้า โอ้ ตายค่ะหายตัว เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไม่เจอ กำลังวิ่งไปไป
ว้ายช่วยหนูด้วยช่วยหนูก่อนช่วย ฉันมัดให้ละต่อให้หน่อย
ไว้นี่ก่อนไหมบอล
เลิศ โดนยกไปแล้ว
เอามาดอนจะไปสนมัน
เห็นไหมเธอถึกมาก
โอ้ยเย้ย
เห็นไหมล่ะถึกไหมล่ะ หายไปเลย อามาดอน ทะเลอทะล่านะมึง
อยู่นี่อยู่นี่บิงไปแล้วมั้งบิงไปแล้วล่ะ
โดนเคียวสับหัวตายไปเลย ไปแล้วไปแล้ว
น่าจะบิงไปแล้ว
My hair is done
อะไรนั้นหมอยโดนเบิร์นเหรอ
ใช่ผมของฉันโดนเผาไหม้ เออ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 อย่าปิด skill สองอย่าปิด skill สอง เลิศ เนี่ยก็แค่เนี้ยเห็นปะ เล่นง่ายอะตายอุกี้อะ ทำไมวอร์เดนเปลือง mana มากเลยอะตัวมันอะ mana เท่าไหร่ก็ไม่พอ พวกกูได้ออก Spell Sunder ละของจริง เพราะว่า my hair is burn
ไม่กล้าเตะทีตัวเลยอามาดอนกับแอกอะไอ้เหี้ยแม่งมีเบดเมล
เออ
เฮ้ยแต่แบบสนุกสนุกจริงเดินไปปล่อยพูดปิดพูดปิด
เอ๊ะ
ตายเลย
มันวิ่งหนีฉันมันเห็นหมา
มีวอร์ดแหละ โอ้โหเหี้ยกูหมั่นมันว่ะไม่ได้ฆ่ามันสักทีเนี่ยกูโมโหละ
เออ
อะไรวะกูเดินมานี่ทุกคนบวกกลางอันยังไงดีวะเนี่ย
เอา
ไอ้เหี้ยไม่ได้ฆ่ามันสักทีอีดอกนั่นน่ะกูอยากเตะมันว่ะ
ว้ายตายแน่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 อ้าว อยู่ไหนอะ
หนูดันบนนะ
ไม่เห็นมีเลย กลัวว่าข้างป่าเนี่ยแบบเดินออกมาข้างป่าเฉาะกูโชะ ตาย
รับดิ
รับไหมล่ะเนี่ย
ไม่ต้องเล่นไงแอคอะไอสัตว์
กูใบแล้วกูใบแล้วกูดีก่อน อ้า
โอ้ช่วยไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เมื่อกี้วางกดวาง skill 3แล้วมันไม่วางให้อ่ะ มันฮีปาร์ตี้อะเมื่อกี้ ว้ายไปแก ออกคีต้องออกคีแพนด้าต้องออกคี อย่าเตะนะอย่าเตะอย่าเตะ
ยีดอ่ะสับเออ
เออ 1,600กับโคตรแรง
กูเห็นเบสเมลกูเลยยังไม่เตะไอ้เหี้ยกูกลัวตาย
ออกคีออกคีแพนด้าต้องออกคี
ได้รู้แล้ว
เตะติดคี
ออกเลยก็ได้ตังค์ไม่พอไปหม่อนตีป้อมให้หน่อย
เตะป้อมเลยเตะป้อม
ไปหม่อนแทงป้อมให้พี่หน่อยโอ้ my god
คือทำไมไม่ไปตีป้อมเดียวกัน
เฮ้ยแอคมาไปหม่อนแอคมาระวังโดนคอ
โดนแน่โดนแน่
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วกูไปแล้ว
ถอยก่อนถอยก่อนมันมาแล้ว โอ
กูไป้แล้ว <chuckles>
โอ้ ว้าย มีตัว ว้ายใบหมอนโดนเดี๋ยวไปช่วยก่อน
เตะติดขี้หน่อย
เออ
อุ้ย ตายเลยแพงมากนะค่าตัวฉันอะ
ฉันโดนอามาดอนนะเมื่อกี้ฉันไปไล่อามา
เฮ้ยมัน เบสเมลไอ้เหี้ยเออเอาไป
โอ้ยมึงจะตาย
มันเบสเมลไงแต่กูเตะไม่ได้
มึงดูอียีจะตายเลยโดนสับทีเดียว เหี้ยสับใส่สะท้อนมึงบ้าปะเนี่ย
กูจะบิงเตะแบบเท่ๆเลยมึงดูนะ ขอแค่เผยตัวออกมา
โอ้ โหเผาเบาจัง กูคุมไม่แน่ออกสเปลซันเดอร์ เตติคิ
ไม่กูโดนตันไอ้เหี้ย
ใบให้แล้วใบให้แล้วเอาให้ตายเออ
กูเตะมันไม่เข้าเลยเกาะมันเยอะอะ
กูยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเอา ว้ายมันใบอ่ะโอ้ยโดนใบโอ้ยโอ้ยโดนใบโอ้ย โอ้ยเบี้ย
โอ้โห
ใครออกคาถาใบอ๋อคิเนซิสออกคาถาใบ เออ เอาอีกทีเดียวเอง
มีคองกลัวอีกเป็นเขาก็เข้าบ่อแล้วนะเมื่อกี้ ชิบหายแล้วไอ้ยีดสับหัวมัน โอ้โหไม่มีไอ้นี่นะสับดิสับดิสับไอ้เหี้ยนั่นเออไหลไป
ไม่มีเปล่า
เอามึงสับใครอะ เอาไม่ได้สับสับไปทัน
ไม่ได้สับไล่ไม่ทัน
โอ้โหแต่ถ้าสับใส่ไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์เมื่อกี้ไหลไปหาแอคตายเลยนะ
เออโดนใบอะเมื่อกี้
อุ้ย อุ้ยอยากเล่นอะ <chuckles> ผมอยากเล่น
อะไรวะ เออไปไปไป
<chuckles> ไอ้เชี่ยอะไรล่ะแบบมืดจังอ่ะ ขอวอร์ดหน่อยครับใครก็ได้
ก็วอร์ดเพิ่งมาเนี่ยก็วอร์ดเพิ่งมาเนี่ยเดี๋ยวมันเอาชั้นเนี่ย
เอาดีเอาดี รออยู่รออยู่ ไอ้เหี้ย
กูยอมตายเลยนะเอา
ต้องเล่นแล้ว double ขอเตะหน่อย
เดี๋ยวก็หมดแล้ว double นะ
เออเนี่ย
โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหนขอดูสิเออ
หมดแล้ว double น่ะ
โถ่ย กูรอตีนขนาดนี้แล้ว เห็นไหมใบหม่อนฉันบอกแล้ว
เอ้ยแอ็กมาซื้อปะเนี่ย แอ็กมาซื้อเกินนี่เห็นมันไม่ตายวะ
กูอีกแล้ว คือกูก็ไม่ได้เล่น carry กูก็ไม่ได้เล่น damage
เฮ้ยดัดโอ้โหไม่มีดัดเลยดัดคู่ดาวอ่ะ
คือเอาแต่กูแต่กูก็ไม่ได้เล่น carry กูไม่ได้เล่น damage อะไรเลยแต่ก็เอากูก็แล้วแต่ carry กูก็ได้เล่นกูก็แล้วแต่ โอ้ยเขาด่ากันด้วยอะ โอ้โห ขี้เป็นพันเด็ดว่าเตะโป๊กหายไปเลย
ติขี้ บอบ
เฮียขี้เป็นพันน่ะ โหดว่ะ
<laughs> ให้กูกูช่วยอ่ะมันเวทเบลเหี้ยกูไม่ตีนะไอ้สัตว์กูบอกเลยกูเจ็บ โอ้โหกูทุบหัวทีเดียวตายมึงเห็นปะ
โอ้โห 2,800
กูทุบหัวทีเดียว
2,800